คนมากมายหลากหลายความคิด เรียนรู้ชีวิตเราอยู่ร่วมกัน เรื่องวุ่นวายมากมายอยู่ในนั้น ไม่รู้จะหันไปพึ่งใคร ท่ามกลางผู้คนมากมาย ปัญหาทุกอย่างคลี่คลายด้วยประชาธิปไตย แผงสามโครงการสี่ตลาดวิถีประชาธิปไตย
ตอนเคารพตนเคารพท่าน
เอาล่ะทุกคนรู้กันแล้วใช่ไหมว่าปีนี้ตลาดของเราจะลงแข่งประกวดกระทงยักษ์กับตลาดอื่นๆในจังหวัด โจกปีนี้กระทงอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
ที่เรามาประชุมกันวันนี้ เราจะมาออกความคิดเห็นว่ากระทงของพวกเราจะทำออกมารูปแบบไหนดี ส่วนตัวเจ๊เจ๊ว่านะเราทำกระทงจากผักแทนดอกไม้ดีไหมอ่ะเดี๋ยวเจ๊ขายผักให้ถูกๆเลย
แม้อาเจ๊ไข่ลือขายของตลอด เอาใครมีอะไรนำเสนอบ้าง ลุงว่าไง ผมขอเสนอกระทงขยะรีไซเคิล ทำจากขวดพลาสติกที่เก็บจากชุมชนดีไหมครับ
อืมหนูว่ามันจะไม่ดีนะลุง เหมือนเอาขยะไปทิ้งน้ำมากกว่า หนูขอเสนอกระทงน้ำแข็ง ลอยไปแล้วละลายไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อม ไม่สร้างขยะด้วย เออ ผมคิดว่ากว่าจะประกวดคงละลายก่อนนะครับ พวกเราอะทำกระทงจากวัสดุธรรมชาติ แล้วก็ใส่ อี เอ็ม บอลเข้าไปด้วยดีไหม ลอยกระทงได้บุญ แถมยังรักษาแหล่งน้ำด้วยครับ
เห็นด้วยเห็นด้วยถ้าอย่างนั้น
เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วย
สรุปว่าพวกเราจะทำกระทง อี เอ็ม กัน พวกนี้เตรียมของมาให้พร้อมนะทุกคนพวกเราขอเสนอเพิ่มเติมได้ไหมครับ
แล้ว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 เขาสรุปกันไปแล้วนะ พวกเธอน่ะเป็นแค่มอเตอร์ไซค์รับจ้างไม่ต้องเสนอหรอกนะพวกเธอคงไม่มีไอเดียดีๆแน่นอน
เพราะเราเป็นแค่วินมอเตอร์ไซค์ ชาวบ้านแล้วไม่อยากฟังความคิดของเราใช่ไหมเพื่อนแปง
นั่นน่ะสิเพื่อนป๋อง เขาคงเห็นเราความรู้น้อย เหมือนน่าน้อยใจจริงๆ
เป็นอะไรกันครับป๋องแปง
ก็ชาวบ้านน่ะสิจ้านายทำดีไม่ยอมฟังความคิดของเราเลยอ่ะอุตส่าห์มีไอเดียทำกระทงมานำเสนอ
แหมเป็นแบบนี้ไม่ดีเลยนะครับ ป๋องแปงลองไล่ผมฟังได้ไหมครับว่ามีไอเดียทำกระทงอะไร โอ้โหเตรียมของกันมาพร้อมเลยนะทุกคน มาพวกเราเริ่มลงมือกันเลย เดี๋ยวก่อนจ้าพวกเรามีไอเดียมาเสนอจ้า
แล้ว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 สองคนนี้อีกละ คงไม่มีอะไรสร้างสรรค์หรอก พวกเราทำกันต่อเถอะ
เจ๊ไข่ครับ ไม่ลองฟังความคิดของป๋องแปงก่อนเลยครับ เชื่อผมสิป๋องแปงมีไอเดียที่ดีมากๆเลยนะครับ
อ่ะอ่ะอ่ะถ้าคุณทำดียืนยันว่าดี ลองฟังดูก็ได้ เราขอเสนอว่าให้ทำฐานกระทงจากขนมปังแทนที่จะใช้วัสดุอย่างอื่นเพราะว่าปลากินขนมปังได้ครับ
ถ้าเราเอาขนมปังไปแทนฐานเดิมเราก็จะได้กระทงที่ไม่ทำลายธรรมชาติแถมได้บุญสองต่อจากอาหารปลาและ อี เอ็ม ด้วย
ว้าวสุดยอดเลยครับพี่ป๋องแปงถ้าทำตามเนี้ยกระทงจากตลาดของเราชนะแน่นอนเห็นด้วย
อืมเห็นด้วยเห็นด้วยดีดีไม่น่าเชื่อเลยนะอาป๋องอาแปงจะคิดแรกสุกยอกล้ำลึกขนาดเนี้ยโอ้เห็นด้วยถูกใจจริงๆถูกใจว่ามากๆเลย
แหม ไอเดียดีจริงๆด้วยเจ๊ขอโทษนะ นี่งั้นพวกเราไปเอาขนมปังมาทำฐานกระทงตามที่ป๋องแปง
อืมไปไป
เย้
บอก
ไปไป
ไปเลยไปเลย
เลย ไปเร็วๆไป
ลีลีลี กระทงยักษ์ของพวกเราไล่ทีหนึ่งต้องยกความดีให้อาป๋องอาแปงเลยนะ อืมไม่หรอกจ้าที่พวกเราชนะเพราะพวกเราทุกคนช่วยกันนะจ้า
เจ๊ต้องขอโทษป๋องแปงอีกรอบนะที่ไม่เชื่อใจป๋องแปงแต่แรกน่ะ
นี่แหละครับ รางวัลที่ได้มาก็เพราะว่าเราเคารพในความสามารถของกันและกัน
คนมากมายหลากหลายความคิด
ให้เกียรติในความคิดของทุกคนครับ
เรียนรู้ชีวิตเราอยู่ร่วมกัน
สามัคคีแบบนี้ ปีหน้าเราต้องชนะอีกแน่นอนครับ
เรื่องวุ่นวายมากมาย
ใช่ใช่
ใช่ใช่
อยู่ในนั้น
ท่านผู้ชมครับ
ไม่รู้จะหันไปพึ่งใคร
ในวิถีประชาธิปไตยการเคารพในความคิดเห็นของกันและกันเป็นสิ่งจำเป็นและในการทำกิจกรรมใดๆเราต้องร่วมมือกันด้วยความเชื่อใจกัน
ท่ามกลางผู้คนมากมา ย ปัญหาทุกอย่างคลี่คลายด้วยประชาธิปไตย
ไม่หวาดระแวงแคลงใจในความสามารถของกันและกัน
แผงสามโครงการสี่ตลาดวิถีประชาธิปไต
แม้ว่าเขากับเราจะต่างกันนะครับ
สุจริตโปร่งใส
ย
และเที่ยงธรรม สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.